สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับ ก็เป็นแบบธรรมเนียมนะครับคือนะครับก่อนที่จะไปรับฟังข้อมูลอะไรต่างๆนั้นป๋าอยากจะฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี นั้นช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับการกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญใครยังไม่ติดตามก็ ฝากกดติดตามช่องป๋าหนุ่ยด้วยนะครับเอาละฮะคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับทาง ยูทูบช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับและขออนุญาตนำคลิปของช่องมุมมองเพื่อนบ้าน ไม่ใช่นำคลิปนำภาพมาประกอบนะครับเอาละฮะทำไมถึงต้องพูดเรื่องนี้และเรื่องนี้คือเรื่องอะไร มันเป็นเรื่องสืบเนื่องมาอีกแล้วครับสืบเนื่องมาตลอดเลยตั้งแต่ข่าวป๋าเนี่ยทำคลิปเรื่องนี้มาสองคลิป คลิปที่สองป๋าโดนด่ายับเลยแต่ไม่ได้โดนคนไทยด่านะ โดนเขมรด่า โดนด่าถึงขั้นมันทำรูปป๋าแล้วขึ้น อาร์ ไอ พี เลย มันโกรธอะไรกูนักหนาวะเนี่ยนะครับแต่ไม่เป็นไรฮะ คือเรื่องนี้ผมที่พูดถึงเป็นเรื่องสืบเนื่องกันมาก็คือเรื่องของการใช้เงินเลียวเงินเลียวในเขมรเนี่ยมันไม่มีความหมายมันไม่มีค่า ร้อยเลียวผมไปดูบางช่องนะที่เขาเอาคลิปผมไปลงนะแล้วมีคนเขมรมาตอบเนี่ยเขาตอบไงว่า ไอ้ลุงมันโง่เงินร้อยเลียวในกัมพูชาไม่มีผมบอกไม่มีเหี้ยเต็มไปหมดเลย คุณลองไปพิมพ์หาใน YouTube ดูเลยครับนะเงินเลียวไร้ค่าเงินเลียวไม่มีราคาไม่ต่างประเทศไม่รับเงินเลียวคุณจะเห็นเลยจะเห็นคลิปด้วยเห็นภาพด้วยว่ามีการทิ้งเงินเลียวบ้างฉีกเงินแต่ตอนที่ฉีกเงินเลียวเนี่ยป๋าเอามาลงเป็นคลิปแรก และคลิปที่สองก็คือคลิปคนไปเติมน้ำมันในปั๊มปตทของเขมรแล้วเขาไม่รับโอ้โหมันด่ากูยับเลยเฮีย <laughs> แต่กูก็มองเป็นไงครับกูก็มองเป็นเรื่องของของคนที่มันด้อยปัญญามันไม่รู้จักเอาอะไรมาแก้ เช่นเฮ้ยปั๊มเขารับตังค์นะเขารับเงินเลียวอยู่นะเนี่ยปั๊มปตทเนี่ยไม่ใช่ไปปั๊มอื่นนะต้องไปปั๊มปตทเท่านั้นนั่นก็เอามาแก้แล้วก็มาด่าเรามาด่าไอ้ไอ้ไอ้แกไอ้ลุงหัวล้านอะไรที่แบบไอ้ในกุลีแบกปูนมันด่าผมมันแบบไอ้สมเด็จโตโยต้านั่นนะฮะ นั่นน่ะเอาอย่างเงี้ยมาแก้แต่ไอ้สองตัวนี้ที่เคยด่าผมตอนนี้สาบสูญไปแล้วไอ้สาบสูญไปหนึ่งแล้วอีกหนึ่งแม่งไม่ได้พูดถึงผมแล้ว ก็โดนโดนด่ากันไปเยอะฝั่งเราก็เข้าไปบู๊มันเยอะนะขอบคุณ เอฟ ซี คนไทยด้วยนะครับ นั่นน่ะคือมันไม่มีปัญญาจะเอาภาพเหตุการณ์หรือหลักฐานเชิงประจักษ์มาแก้แก้ข่าวมันไม่เหมือนทางฝั่งไทยนะครับถ้าฝั่งไทยเนี่ยนะครับเอ่อก็จะรู้ทันทีก็ถ้าฝั่งไทยเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีการนำภาพนำคลิปมาประกอบ และที่สำคัญคนไทยนี่นะครับเอ่อได้หลักฐานมาเนี่ยเขาก็จะเอามาลงแล้วเราก็จะมาช่วยกันดูว่ามันมีข้อเท็จจริงยังไงเหมือนกับไอ้ขุดขุดหมุด เขตแดนออกไปเนี่ยซึ่งป๋าก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันมันเป็นฝ่ายของเขมรเนี่ยทำขึ้นมาเอง นะครับเอ่อเรื่องนี้ไม่น่าจะจริงนะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่รอกองทัพเขาออกมาตอบเท่านั้นเองแต่ส่วนเรื่องคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการที่มีคนไทยคนมีคนไทยเขาอ้างนะครับต้องย้ำก่อนนะครับเพราะว่าเขาอ้างว่าเป็นคนไทยเนี่ยนะครับเข้ามากินกาแฟร้านกาแฟ ซึ่งเป็นร้านกาแฟแบบติดแอร์อะไรประมาณนี้นะครับและที่สำคัญก็คือเขาเอาเงินบาทหนึ่งร้อยบาทไปจ่ายค่ากาแฟหรืออะไรเนี่ยนะคือเอาละเป็นเป็นเงินบาทกันแล้วกันจะกี่ร้อยไม่รู้ เสร็จปุ๊บเขาก็จ่ายเงินรับของจ่ายเงินยื่นเงินไปเสร็จปุ๊บทางร้านก็ทอนเงินมาก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว แต่การทอนครั้งนี้มันไม่ใช่ทอนเงินบาท แต่เขาใช้เงินเรียวเนี่ยทอน ทีนี้เงินเงินร้อยเรียวเนี่ยนะครับมูลค่าไม่ยืนยันว่าปัจจุบันเท่าไหร่แต่ว่าที่ทราบมาก็คือหนึ่งร้อยเรียวเท่ากับแปดสิบสตางค์ นะครับ หนึ่งพัน เรียวเนี่ยเท่ากับแปดบาท นะครับ หนึ่งหมื่น เรียวเท่ากับแปดสิบ นะฮะหนึ่งแสนเรียวก็เท่ากับแปดร้อย หนึ่งล้านเรียวก็เท่ากับ แปดพัน มันมันมันแต่ตอนนี้มันราคามันจะวิ่งวิ่งอยู่แถวเนี้ย เอาละมันจะเท่าไหร่ไม่สำคัญเท่ากับว่าร้านเขาได้ทอนเงินเรียวมาให้กับ นักท่องเที่ยวไทย ในคลิปนั้นเนี่ยนะครับเขาก็พยายามอ้างต่อว่า คนไทยปฏิเสธที่จะรับเงินเรียว จะขอเป็นเงินบาท ซึ่งทางร้านเขาก็ปฏิเสธบอกว่าไม่มีเงินบาท มีแต่เงินเรียวก็คิดดูขนาดเงินประเทศมันมันยังไม่เอานะฮะมันจะยังจะเก็บเงินบาทเอาไว้อยู่เก็บเงินดอลลาร์เก็บเงินหยวนเอาไว้แต่เงินเรียวแม่งจ่ายคืน ในนักท่องเที่ยวหมดคุณคิดดูเดี๋ยวคนของมันยังไม่รักเงินประเทศมัน เอาแล้วครับเรื่องราวมันก็ผ่านไปเขาก็รับตังค์มาเสร็จเขาก็ไปนั่งโต๊ะ พอไปนั่งโต๊ะเสร็จก็นั่งกินกันไปกินมาออกจากร้านมาเขา ร้านเห็นว่ามีการฉีกแบงค์เรียวเกิดขึ้น พอฉีกแบงค์เรียวเกิดขึ้นทางร้านก็เลยไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขมรว่าคนไทยเนี่ย ฉีกแบงค์ของเขานะครับเออไม่ให้เกียรติแบงค์เขาอะไรเงี้ยคือจริงๆเป็นกูเผาทิ้งเลย อย่าว่าแต่ฉีกเลยเพราะเผลอนี่กูจะเอาเนี่ยไปเช็ดตูดเช็ดตูดเสร็จก็ทิ้งแม่งข้างทางนะเพราะเงินมันไม่มีราคา คนประเทศมันยังไม่เอาเลยคิดดูเนี่ยแต่ไม่รู้มันจนปัญญาเพราะนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเข้าไง พอนักท่องเที่ยวแม่งไม่ค่อยมามันก็มันก็เงินดอลลาร์ก็แม่งหายากเงินบาทก็หายากเพราะคนไทยแม่งไม่ค่อยเข้ามาแล้วใช่ไหมยกเว้นเสียแต่ว่าคนไทยเนี่ยที่ไปที่ไปเปิดกิจการอยู่ในเขมรเนี่ยที่ยังใช้เงินบาทกันอยู่เนี่ยตอนนี้เงินบาทเงินบาทไทยเนี่ยวิ่งว่อนกันทั่วเขมรเลยนะ เงินเงินหยวนจีนแทบจะไม่มีเงินดอลลาร์นี่ไม่ต้องคุยถึง ทุกวันนี้เขมรที่มันพกเงินที่มันเก็บเงินกันอยู่เนี่ยเป็นเงินบาททั้งนั้นรู้ไหมสาเหตุหลักๆคืออะไร สาเหตุหลักๆนอกจากเงินเงินเรียวมันจะไม่แทบจะไม่มีค่าต่ำเตี้ยเลี่ยดินแล้วนะ จำได้ไหมมันมีมันมีคนเขมรที่ไปอยู่สหรัฐอเมริกาที่ไปที่ไปถือ green card อยู่ที่นู่นน่ะ แล้วแม่งกลับมาแม่งกดตังค์ที่ตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะแล้วแม่งออกมาเงินออกมาเป็นก้อนเลยเฮียแล้วก็ไปซื้อของโดนตำรวจจับพอโดนตำรวจจับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บตำรวจแม่งไอ้นี่แม่งพาตำรวจไปธนาคารซึ่งอยู่ใกล้ๆกันเลย ไปคุยกับธนาคารธนาคารเปิดกล้องดูเอายืนยันว่าไอ้นี่กดจากตู้นี้จริง มันก็ถามต่อเอาแล้วเงินก้อนนี้กูจะทำยังไงเนี่ยแม่งเงินปลอมเนี่ย ธนาคารแม่งปฏิเสธความรับผิดชอบเลยคือเขมรแม่งอันตรายทุกหย่อมหญ้า เขมรแม่งอันตรายทุกหย่อมหญ้า คือแม่งนอกจากจะปล้นนักท่องเที่ยวแล้วเนี่ยแม่งยังปล้นคนในชาติกันเองอีก เห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยการที่คนเขาปฏิเสธเงินเรียวอยากเขาอยากจะได้เงินสกุลอื่นเนี่ย คนเขมรไม่ให้ครับกำเงินบาทไว้ปลอดภัยสุดอย่างน้อยก็แท้ นะครับนี่ได้ข่าวว่าเขมรปั๊มเงินดอลลาร์ขึ้นมาเองด้วยนะเสียดายผมไม่ได้ไม่ได้ save ลิงก์เอาไว้ผมไปดูข่าวแต่ผมยังไม่ได้เช็คนะว่ามันจริงไม่จริงแต่สิ่งที่น่ากลัวคือผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงก็ขนาดแบงก์มันยังปลอมแบงก์ของมันมันยังปลอมเองได้เลยฉะนั้นแบงก์ดอลลาร์ที่มันจะปลอมไม่ได้แล้วระวังแบงก์ไทยก็จะโดนปลอมด้วย เขมรอยู่ยากครับมณฑลนี้อยู่ยากเขมรถ้าไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใครหรือ หรือไม่ได้เป็นประเทศราชของใครเนี่ยอยู่ลำบากครับ ประชาชนอดตายหมดเพราะมันมีนักการเมืองมันทุจริตแต่ทีนี้เดี๋ยวเราก็กระโดดออกไปนอกเกินไปแล้ววนกลับเข้ามานิดนึง คือปรากฏว่ามันมียูทูบเบอร์เด็กหนุ่มน้อยหอยสังนะครับที่เป็นคนเขมรก็ออกมาทำข่าวเรื่องนี้ ก็มีการตำหนิติเตียนนะครับและที่สำคัญมันบอกว่าเป็นคนไทยแต่ภาพคลิปวิดีโอต่างๆมันไม่มีให้เราดูมันนั่งพูดเหมือนผมพูดแบบนี้มันนั่งพูดของมันเองเหลาของมันเองอ่ะซึ่งผมก็นะครับก็จะตั้งข้อสังเกตคล้ายๆกับนะครับแอดมินช่องมุมมองเพื่อนบ้านว่า นอกจากจะไม่มีหลักฐานยืนยันอะไรแล้วเนี่ยมันเป็นเพียงเอาภาพมาประกอบเท่านั้นเองว่าเป็นคนไทยไปนั่งกินนะครับภาพที่เห็นก็เป็นภาพเล็กๆมัวๆนะครับแต่ว่าภาพฉีกแบงค์นี่ชัดเจนมากเลยโอ้โหแบบคมชัดมากระดับ อะไรอะ Full เอช ดี นะครับ สอง เค สาม เค งั้นนะหรืออาจจะถึง สี่ เค นะครับมันมันทำได้นั่นเองฉะนั้นผมมองเรื่องนี้ว่า เป็นการทำลายชื่อเสียงคนไทยเป็นการหาเรื่องคนไทย นี่คือสันดานของเขมร นี่แหละครับ จู่ๆก็อุปโลกเรื่องราวขึ้นมาแล้วบอกว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วก็มาด่าคนไทย ไล่พวกที่ทำงานอยู่ในไทยแม่งก็มาด่ากู <laughs> ใช่ไหมจริงไหมครับนี่เนี่ยผมถึงอยากจะฝากไปบอกถึงไอ้ทาสเขมรที่ทำงานอยู่ในเมืองไทยเนี่ยไอ้พวกกุลีทั้งหลายเนี่ยมึงไปดูสันดานเพื่อนร่วมชาติมึง มึงไปดูพฤติการของเพื่อนร่วมชาติมึง ว่ามันเลวระยำตำบอลขนาดไหน แน่นอนครับผมเนี่ยไม่สนับสนุนเหมือนเหมือนแอดมิน มุมมองเพื่อนบ้านคือไม่สนับสนุนไปทำร้ายเงินของเขาไม่ว่ามันจะเป็นเงินจริงหรือเงินปลอมเราไม่รู้เราจะไปฉีกทำร้ายเขาไม่ได้ สังเกตคนเขมรเหยียบแบงค์เหยียบแบงค์ไทยเผาแบงค์ไทยไปดูบ้านเบิร์นไฟไหม้หมด นะครับ ฉะนั้นเราเองไม่พอใจว่าที่มันทำทำกับแบงค์เราอย่างนี้เราเองก็ไม่สนับสนุนให้เราไปทำกับแบงค์มันอย่างนั้นแต่คลิปนี้ที่ต้องพูดเนื่องจากว่ามันหาตัวละครคนไทยมันพิสูจน์ตัวละครสองคนนั้นเป็นคนไทยไม่ได้หนึ่งพิสูจน์ไม่ได้ สองภาพถ่ายที่ออกมาสองคนไทยภาพมันไม่ชัดนะครับแต่การฉีกแบงค์นี่ชัดมากมันจึงสรุปไม่ได้ว่าตกลงเป็นคนไทยหรือเป็นคนเขมรด้วยกัน แต่ถ้าถามว่าทำไมเป็นคนเขมรด้วยกันก็เพราะเขมรด้วยกันมันยังนอนฉีกแบงค์เล่นเลยตอนที่มันไปเติมน้ำมันกลับมามันนอนฉีกแบงค์เล่นแล้วคุณไปดูเลยครับแบงค์เลียวเนี่ยนะเกลื่อนถนนเกลื่อนตามกองขยะเต็มไปหมดนะครับแล้วแบงค์เลียวส่วนมากใช้งานได้ด้วยนะครับไม่ได้ถูกฉีกแต่ถูกทิ้งข้างทางเต็มไปหมดเลย นี่คือความกระจอกของอะไรฮะของมณฑลเขมรนี่คือสันดานของคนในมณฑลเขมรมันเป็นแบบนี้ นะครับเลวร้ายสิ้นดีแล้วก็บอกว่าตัวเองถูกกระทำตัวเองถูกรังแกตัวเองถูกบูลลี่มึงทำตัวพวกมึงเองทั้งนั้นไอ้เขมรนะครับถ้าคลิปนี้นะครับดูแล้วดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามทั้งสองช่องเลย ช่องป๋าหนุ่ยทีวีด้วยและทางช่องเขมรวันนี้ด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับรวมถึงเพจ Facebook นะฮะก็ไปกดให้ด้วยทุกวันนี้ป๋ายังไม่ได้ลงอะไรไปเลยนะครับเพราะว่าพอลงไปแล้วทางเพจคนจะดูน้อยนะครับก็เลยหันมามุ่งมาทางนี้นะครับส่วนใครที่อยากจะเข้านะครับกลุ่ม ไลน์ เพื่อไปแลกเปลี่ยนความรู้ไปหาข่าวสารกันในนั้นก็สามารถที่จะสแกนเข้าไปได้นะครับตามที่ป๋าโพสต์เอาไว้บนบนบนรายการนี้ในคลิปนี้นะฮะเอาละครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันคลิปหน้าต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ